ครับคือของผมเนี่ยไม่มีสไลด์นะครับก็ แต่ว่าก็จะเป็นการ พูดไปเลยละกันนะครับคือ บอกอย่างนี้ก่อนละกันว่า เมื่อได้มาอ่าน งานของอาจารย์ธำรงศักดิ์เนี่ยครั้งนี้มันถือว่าเป็นการ เรียกว่าอ่านค่อนข้างละเอียดเป็นครั้งที่สองนะฮะครั้งแรกเนี่ยผมอ่านตั้งแต่ตอนที่มันเป็นวิทยานิพนธ์หนาๆนะครับอยู่ในห้องสมุดปรีดีนะครับเล่มหนามากโดดเด่นเป็นสง่าอยู่บนชั้นหนังสือเพราะว่าหนากว่าเพื่อนนะครับอะไรเงี้ยนะฮะครั้งแรกนี่คือหนาจริงๆนะครับก็คือเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับทีนี้ ผมคิดว่างานที่มันเกี่ยวข้องกับ งานของอาจารย์ธำรงศักดิ์เนี่ยมันเป็นงานที่ทั้งงานบุกเบิกแล้วก็งานต่อยอดในตัวของตัวเองแล้วมันก็เป็นต้นทางให้ใครศึกษาให้ใครต่อใครได้ศึกษาต่อในลักษณะของพวกกลุ่มงานประวัติศาสตร์การเมืองไม่ว่าจะเป็น2475แล้วก็1ปีหลังการปฏิวัติเนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นงานที่ผมก็ได้เอามาใช้ต่ออะไรอย่างนี้มากมายนะครับแล้วก็ รวมไปถึงเนี่ยเล่มของจอมพลถนอมเนี่ยที่อาจารย์ธำรงศักดิ์เนี่ย ผมก็ได้เอามาใช้ในการศึกษาต่อยอดในกรณีของงานผมด้วยสยามภาคลำดับที่6กว่าจะครองอำนาจนำนะครับ ทีนี้ถ้าจะให้ลองตั้งข้อสังเกตสถานะของงานชิ้นนี้นะครับผมคิดว่า งานที่ถูกเขียนงานชิ้นนี้มันเป็นงานที่ถูกเขียนขึ้นมาเมื่อแบบประมาณ ผมใช้คำว่ามันเป็นบรรยากาศเมื่อประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วและงานชิ้นนี้มันถูกเขียนในช่วงปลายทศวรรษ 40 ต่อต้นทศวรรษ 50 นะฮะซึ่งมันก็คือ ยุคเดียวเนี่ยยุคเดียวกันน่ะกับงานวิทยานิพนธ์ ป.เอกของอาจารย์ณัฐพลใจจริงนะครับที่ศึกษาแล้วก็พิมพ์มาเป็นขุนศึกศักดินาพญาอินทรีนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าเป็นยุคก็คือยุคแล้วก็ยุคเดียวกันกับงานที่อาจารย์กุลดาเนี่ยศึกษาการเมืองไทยในยุคสฤษดิ์ถนอมภายใต้โครงสร้างอำนาจโลกหรือแม้แต่อาจจะถือว่าร่วมสมัยใกล้เคียงกับวิทยานิพนธ์ของอาจารย์ประจักษ์นะฮะอาจารย์ประจักษ์เขียนประมาณปี 45 ใช่ไหมครับแต่ว่าผมคิดว่ามันอยู่ในพีเรียดเดียวกันนี้นะครับ ทีนี้งานที่ถูกศึกษาในช่วงปลายทศวรรษ 40 ต่อ 50 เนี่ยมันน่าสนใจยังไงผมคิดว่า เราเห็นบทบาทของพวก อาจจะใช้คำว่าเป็นกลุ่มก้อนตัวแสดงเป็น faction นะครับในทางการเมืองที่อยู่ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเราจะเห็น faction ต่างๆเหล่านี้ มันมีลักษณะลงลึกมากขึ้นนะครับอย่างเช่นว่า เราอาจจะเห็นว่าในกรณีของถ้าเป็นงานของอาจารย์ประจักษ์นะครับอาจารย์ประจักษ์ศึกษาอาจจะเห็นมิติประวัติศาสตร์ภูมิปัญญาแต่เราก็จะเห็นบทบาทของ อุดมการณ์ของขบวนการนักศึกษานะฮะหรือว่าถ้าเป็นงานอาจารย์กุลดานะฮะเราก็จะเห็นบทบาทของผู้นำทหารสฤษดิ์ถนอมที่ลงลึกมากขึ้นส่วนงานของอาจารย์ ธำรงศักดิ์เนี่ยแน่นอนก็คือการศึกษา faction ในกลุ่มของ ผู้นำทหารในช่วงของจอมพลถนอมโดยเฉพาะซึ่งอย่างเมื่อกี้อย่างที่อาจารย์ธำรงศักดิ์บอกไว้ว่า มันเหมือนกับเป็นช่องว่างเสียด้วยซ้ำในช่วงระยะเวลาที่นานขนาดนี้แต่ว่ามันไม่มีงานที่ศึกษาแบบนี้เลยนะยุคนี้เลยนะครับ นะครับ และที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกอย่างที่อาจารย์ธำรงศักดิ์ก็ได้พูดไปนะฮะว่าที่สำคัญเนี่ยมันคือการชี้ให้เห็นนะครับว่า เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยระหว่างระบอบสฤษดิ์กับถนอมเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะฮะก็คือระหว่างสองผู้นำคนนี้ มีความต่างมากกว่าความเหมือนนะฮะอันนี้ผมคิดว่านี่ก็คือเป็นประเด็นข้อค้นพบสำคัญที่มันอยู่ในงานของอาจารย์ธำรงศักดิ์นะครับทีนี้ถ้านอกไปจากพลวัตของ faction กลุ่มก้อนตัวแสดงต่างๆที่อยู่ในยุคกลุ่มทหารเนี่ย ของยุคของจอมพลถนอมในช่วง 2506 ถึง 2516 14 ตุลาเนี่ย อันนึงเนี่ยผมคิดว่ามันน่าสนใจมากก็คือเราจะเห็น บทบาทของ สถาบันกษัตริย์นะฮะเมื่อกี้อาจารย์พลอยก็ได้พูดไปแล้วนิดนึงนะครับคือ เอาเข้าจริงเนี่ยเราจะพบว่าบทบาทของสถาบันกษัตริย์เนี่ยจะอยู่ใน ทุกๆจุดพลิกจุดเปลี่ยนทุกโมเมนต์สำคัญเลยที่อยู่ในหนังสือของอาจารย์ ธำรงศักดิ์เล่มนี้นะครับ คือถ้าเกิดงานของอาจารย์ธำรงศักดิ์บอกว่า จะศึกษามีวัตถุประสงค์คือปัจจัยการขึ้นสู่อำนาจ ปัจจัยของการรักษาอำนาจ และก็การลงจากอำนาจของระบอบถนอมเนี่ยผมคิดว่าเราจะเห็นบทบาทของสถาบันกษัตริย์ จะเห็นบทบาทของ action ของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ย ปรากฏอยู่ ตลอดเลย ทุก moment ในงานศึกษาเล่มนี้นะครับ คืออาจารย์ธำรงศักดิ์เนี่ยศึกษาเรื่องจอมพลถนอม เน้น faction กลุ่มทหาร แต่ระหว่างทางเราจะเห็น บทบาทของเครือข่ายวัง หรือว่าบทบาทของเครือข่ายในหลวงที่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เนืองๆนะครับ ผม มีความรู้สึกว่าดูเหมือนว่างานของอาจารย์ธำรงศักดิ์เองเนี่ย เหมือนจะชี้ชวนให้เราเห็นอยู่เป็นระยะระยะนะฮะว่า action ต่างๆ เหล่านี้ของเครือข่ายวังเนี่ย มันสอดคล้องหรือไม่อย่างไรกับหลักการ constitutional monarchy ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเกิดเราอ่านดีๆเนี่ยผมคิดว่า อาจารย์พยายามจะพูดเปรียบเทียบอะไรเนี้ยอยู่ในงานของอาจารย์อยู่เรื่อยๆนะครับ ทีนี้ผมอยากจะตั้งข้อสังเกตได้ว่าการที่เราเห็น บทบาทของ สถาบันกษัตริย์ที่เข้ามามีความเกี่ยวข้องในฐานะเป็นตัวแสดงที่เกี่ยวข้องในทางประวัติศาสตร์การเมืองไทยมากขึ้นเนี่ย ผมคิดว่ามันคือจุดร่วมของงานศึกษาที่มัน ถูกศึกษาแล้วก็ถูกเขียนขึ้นในช่วงประมาณปลายทศวรรษ 40 ถึงต้นทศวรรษ 50 เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งงานอาจารย์ประจักษ์งานอาจารย์กุลดาหรือว่า งานของอาจารย์ธำรงศักดิ์เอง นะครับทีนี้ในลักษณะ ของงานวิชาการเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่า ใครสักคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเคยพูดเอาไว้ว่า เปรียบเทียบเอาไว้ว่างานวิชาการเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นหนังจีนเนาะคือมันต้องมีทั้งส่วนที่เป็น กำลังภายใน กับส่วนที่เป็นวิชาตัวเบานะกำลังภายในคืออะไรก็คือการที่เราลงไปค้นคว้าสืบค้นข้อมูลเนี่ยอ่านเอกสารอย่างลงลึกเลยนะฮะส่วนวิชาตัวเบาอาจจะเป็นพวก แนวคิดทฤษฎีอะไรต่างๆนะครับแน่นอนถ้าเกิดเราดู งานชิ้นเนี้ยของอาจารย์ธำรงศักดิ์เนี่ยนะครับ เน้นไปทางไหนเน้นไปทางกำลังภายในนะฮะอาจารย์เข้าไป ศึกษาข้อมูลต่างๆเราจะเห็นข้อมูลที่อัดแน่นนะไอ้ข้อมูลที่มันเยอะขนาดเนี้ยนะมันก็เป็นการชี้ชวนให้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่า เนื้อในนะที่ทางกองบรรณาธิการใช้ว่าเนื้อในจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะฮะ ทีนี้ อาจารย์ธำรงศักดิ์เคยเขียนหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเมื่อหลายหลายปีก่อนนะฮะก็คือเรื่อง ข้ออ้างการปฏิวัติรัฐประหารใช่ไหมครับอันนี้จะพิมพ์โดยมูลที่โครงการตำรา นะครับทีนี้ การศึกษาเรื่องข้ออ้างเนี่ยมันคือดูเรื่องความชอบธรรมข้ออ้างของผู้มีอำนาจที่จะเข้ามาเป็นผู้ปกครองนะซึ่งการศึกษาเรื่องข้ออ้างเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจารย์ธำรงศักดิ์เนี่ยเหมือนกับว่า ศึกษามาแล้วอะอย่างยาวนานนะครับคือผมคิดว่าอันนี้เองเนี่ยมันคือถ้าเราจะเอามาเชื่อมโยงกับหนังสือเล่มนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า ในหนังสือเรื่องระบอบถนอมเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันมีสิ่งที่มันเป็น ข้ออ้างสารพัดต่างๆเลยในการที่คุณจะอยู่ในอำนาจน่ะ อย่างยาวนานน่ะนะครับของตัวจอมพลถนอมเองซึ่งไอ้ข้ออ้างเหล่านี้มันนอกจากเป็นข้ออ้างของแนวพวกคณะปฏิวัติหรือคณะรัฐประหารที่อาจจะอ้างว่าเพื่อปกป้องชาติศาสนาหรือพระมหากษัตริย์เหล่านี้เรายังพบว่ามันจะมีข้ออ้างที่เป็นลักษณะข้ออ้างในทางสังคมอ่ะ ข้ออ้างในทางสังคมเช่นอะไรบ้าง ฉันเหนื่อยนะ ฉันเสียสละนะ ฉันเป็นคนดีนะฉันมาเพื่อปราบโกงฉันไม่ได้อยากจะเป็นเลยนะตำแหน่งนายกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยมันเป็นข้ออ้างเราจะเห็นว่า ข้ออ้างแบบเนี้ยถ้าเราดูใน งานศึกษาชิ้นเนี้ยของอาจารย์ธำรงศักดิ์นะ เกิดขึ้นตลอดเลยในช่วงระยะเวลา10 ปีในช่วง ที่จอมพลถนอมเนี่ยอยู่ในอำนาจนะครับและมันก็เป็นข้ออ้างที่ทำให้ เขาเนี่ยอยู่ได้อย่างยาวนานอ่ะแล้วก็นานเกินไปจนกระทั่งผมคิดว่า faction กลุ่มการเมืองอื่นๆเนี่ยในเครือข่ายชนชั้นนำไทยเนี่ย เริ่มไม่สบายใจ นะฮะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็น จุดเด่นของหนังสือเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ามันคือการอธิบายให้เห็นนะครับว่า ระบอบของจอมพลถนอมเนี่ยมันต่างหรือว่ามันไม่เหมือนกับ ระบอบของจอมพลสฤษดิ์อย่างไรนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าในความไม่เหมือนเนี่ยเราก็น่าที่จะสามารถคิดต่อได้นะครับคือหนังสือที่ดีเนี่ย ก็คือการที่ชี้ชวนให้ผู้อ่านเนี่ยคิดต่อนะครับอาจารย์ธำรงศักดิ์อาจจะผมคิดว่าอาจารย์อาจจะไม่ได้พูดไว้อย่างชัดเจนนะแต่ว่าจากการอ่านเนี่ยมันทำให้เหมือนกับผมคิดต่อแล้วผมเห็นว่า เฮ้ยเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับว่ายุคของ จอมพลถนอมเนี่ยมันคือยุคของการเกิดการ จัดวางความสัมพันธ์ทางอำนาจใหม่ นะครับ ระหว่าง faction ที่เป็นกลุ่มผู้นำทหารกับ faction วัง นะฮะหรือว่าเครือข่ายในหลวงก็คือ ถ้า ย้อนกลับไปที่หนังสือสยามภาคเล่มที่6เนี่ยกว่าจะครองอำนาจนำเนี่ยหนึ่งในแกนกลางของเรื่องเล่าเนี่ยก็คือ ผมเสนอไว้ว่าระหว่างกลุ่มทหารกับกลุ่มวังเนี่ย เอาเข้าจริงอะคุณไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะฮะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์พลอยก็พูดเอาไว้เนาะมันมีความ ขัดแย้งแข่งขันต่อสู้ประนีประนอมกันอยู่ตลอดนะฮะแล้วเอาเข้าจริงเนี่ย ก่อน 14 ตุลาเนี่ยแนวโน้มของกลุ่มทหารเนี่ยก็คือ เป็นหุ้นส่วนใหญ่ทางอำนาจเนี่ยหรือว่าเป็น senior partnership ของชนชั้นนำไทย นะฮะเราจะพบว่า ท่าทีปฏิบัติการต่างๆเนี่ยที่มันสัมพันธ์อยู่กับนโยบายของรัฐเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ย สองกลุ่มเนี้ยนะฮะระหว่างวังกับทหารเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นไปในทางเดียวกันนะไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเสียทีเดียวนะตัวอย่างเช่นว่า คุณจะพบว่าแนวคิดเรื่องการพัฒนาชนบทวิธีการต่อสู้กับคอมมิวนิสต์หรือว่าท่าทีต่อ สหรัฐอเมริกาเนี่ย สองกลุ่มเนี้ยเขาไม่ได้เป็นไปในทางทิศทางเดียวกันเสียทีเดียวนะฮะอย่างเช่น ถ้าเป็นเรื่องการต่อสู้กับคอมมิวนิสต์นะฮะถ้าเราอ่านจากงานอาจารย์ธำรงศักดิ์เนี่ย อาจารย์ชี้เห็นว่าแม้จอมพลถนอมเนี่ยจะดูมี ภาพลักษณ์เหมือนกับเป็น เผด็จการที่ดูอ่อนโยนอะไรเงี้ยก็ตามนะครับแต่ว่าในเรื่องการสู้กับคอมมิวนิสต์แกเป็นสายเหี่ยว นะแกเป็นสายประมาณว่าสืบค้นทำลายนะครับเป็นปราบให้เหี้ยนอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง เรื่องแบบนี้มันแตกต่างจากแนวคิดของกลุ่มวังของกลุ่มเครือข่ายในหลวงที่เขาจะมีไอเดียในเรื่องการพัฒนาชนบทในการแล้วก็ไอเดียเรื่องการสู้กับคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นไปในทางที่ผมใช้คำว่า ราชประชาสมาสัย นะฮะหรือว่า ท่าทีในการ ท่าทีต่อสหรัฐอเมริกาก็เหมือนกันนะครับคือถ้าคุณอ่านเล่มนี้ของอาจารย์ธำรงศักดิ์เนี่ยคุณจะเห็นว่า เฮ้ยรัฐบาลจอมพลถนอมเนี่ยเอาตัวเองไป ผูกติดใกล้ชิดอยู่กับอเมริกามาก นะฮะ การเกิดขึ้นของรัฐบาลอย่างยุคสมัยสหประชาไทยเนี่ยปี 2512 ถึง 2514 เนี่ย มันเกิดขึ้นภายใต้ไอ้โลตัสโปรเจกต์อ่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เกิดจากการ shape จากอเมริกาเนี่ยมันเสมือนกับว่าสิ่งที่เป็นpolitical project ของ ยุคสมัยของรัฐบาลถนอมเนี่ยก็คือการรักษาอำนาจที่แอบอิงอยู่กับอเมริกา ค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้นเลยซึ่งอันเนี้ย ต่างกับกรณีของเครือข่ายของวังผมคิดว่าเครือข่ายของวังแน่นอนเขาก็ใกล้ชิดอยู่กับอเมริกาใช่ไหมครับแต่ว่า ผมคิดว่าเขามีท่าทีในการประเมินสถานการณ์รักษาระยะห่างอะไรเงี้ยชัดเจนมากกว่านะครับเอาเข้าจริงเนี่ย ปี 2510 ตอนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 กับพระราชินีเสด็จอเมริกาเนี่ย ท่านก็เจอกับสถานการณ์การต่อต้านสงครามเวียดนามแล้วอะในอเมริกานะครับแล้วก็กลับมาเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่า คุณก็พยายามประเมินสถานการณ์คือไม่เอาตัวเองไปผูกติดอยู่กับ มหาอำนาจอย่างชัดเจนมากเกินไปเนี่ยเป็นต้นนะฮะ คือโดยสรุปแล้วเนี่ยผมคิดว่า ระหว่าง วังกับผู้นำทหารเนี่ยหลังจากที่ จอมพลสฤษดิ์ตายไปเนี่ยผมคิดว่าวังมีความเป็นอิสระมากขึ้น นะครับแล้วก็ ความที่มีอิสระมากขึ้นเนี่ยถ้าคุณอ่านในเล่มนี้ของอาจารย์ธำรงศักดิ์เนี่ย อาจารย์ธำรงศักดิ์ก็จะชี้ให้เห็นว่าก็เพราะว่าจอมพลถนอมเนี่ย จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาพระบารมีของ ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยตั้งแต่ช่วงแรกเลยตั้งแต่ช่วงการเปลี่ยนผ่านขึ้นสู่อำนาจของตัวเอง นะครับ คือแล้วเราจะพบว่าในยุคของจอมพลถนอมเนี่ย ผู้นำรัฐบาลเนี่ยสนับสนุนโปรเจกต์ ราชประชาสมาสัยของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยมากกว่าในยุคของสฤษดิ์เนี่ยเป็นต้นนะอย่าเอาง่ายๆนะครับจอมพลถนอมเนี่ยนำเงินจาก กองสลาก นะครับ ซึ่งแต่เดิมมันก็คือกระเป๋าเงินของจอมพลสฤษดิ์เนี่ยมาบริจาคสร้างตึกราชประชาสมาสัยขึ้นโรงเรียนราชประชาสมาสัยขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือว่า อีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะสะท้อนเรื่องการปรับความสัมพันธ์ทางอำนาจใหม่เนี่ยระหว่าง วังกับผู้นำทหารเนี่ย ก็ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเป็นในสมัยสฤษดิ์เนี่ยคุณจะพบว่าสฤษดิ์เนี่ยเขาเคยนั่งอยู่ในตำแหน่ง นายกธนาคารไทยพาณิชย์ นะแต่พอสฤษดิ์ตายเนี่ยคุณจะพบว่า ตำแหน่งอย่างประธานบอร์ดไทยพาณิชย์เนี่ยมันกลับมาที่คนของเครือข่ายวังก็คือ หม่อมทวีวงศ์ถวัลย์ศักดิ์เนี่ยเป็นต้นแล้วก็ซึ่งเป็นเลขาธิการพระราชวังแล้วก็ ไม่กลับไปใน ในหมู่ของผู้นำทหารอีกเลยนะฮะซึ่งยุคนั้นเนี่ยเราจะพบว่า คนอย่างจอมพลประภาสเป็นอะไรเป็นประธานบอร์ดแบงก์กรุงเทพใช่ไหมฮะหรือว่าคุณประเสริฐรุจิรวงศ์อธิบดีกรมตำรวจเป็นประธานบอร์ดของ แบงก์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นต้น นะฮะผมคิดว่า ทั้งหมดเนี่ย มันเกิดขึ้นภายใต้ระบอบถนอมที่ถนอมเองเนี่ยก็พยายามสลัดตัวเองจากภาพลักษณ์ของยุคสฤษดิ์ พร้อมๆกันเนี่ยเครือข่ายในหลวงก็จะมี พลวัตเติบโตแล้วก็ค่อยๆก่อร่างสร้างอำนาจนำของตัวเองขึ้นแล้วในที่สุดเนี่ยสองกลุ่มนี้ก็มีแนวโน้มที่จะ เผชิญหน้ากันนะครับในช่วงต้นทศวรรษ 2510 ก่อน 14 ตุลาซึ่งถ้าเราอ่านใน หนังสือเล่มนี้ของอาจารย์ธำรงศักดิ์เนี่ย ย่อหน้าสุดท้ายเลยก่อนที่จะเป็นบทสรุปนะครับ มันจบด้วยชัยชนะของสถาบันกษัตริย์เหนือ หรือว่าเครือข่ายราชประชาสมาสัยที่ เป็นการเริ่มต้นประชาธิปไตยในช่วงหลัง 14 ตุลาภายใต้พระราชอำนาจนำ นะครับ